สวัสดีครับสบายดีเบิร์ตสุภูสุคนมาพอกันกับช่องฟันยังไม่เป็นจริงคือเกา่าพี่นนอกมาแซ่บแซ่บเหมือนกันพี่นนอกไอ้โมนีไดเมนูเด็ดต้มยำหัวปลาแช่ม่อนวันสันเดย์พี่นนอกมามาแซ่บแซ่บเหมือนกันพี่นนอกต้มใส่ขิงหอมๆแซ,บแซบ่บๆมากินเพื่อ,อยูพี่นนอกไอ้ว่าอะไรางกินบงังเกอรบังเดิมนี่แหละกินคนเดียวคือเกาพี่นนอกไอ้ มาก่อนสิลงมือกับฝากดไลค์คกดซับสไครตกดติดตามเพื่อเป็นใจเ,เด้อแล้วก็อย่าลืมสั้นกระดิ่งนั่มพี่นอ้องมามานี่เขาเนียวขาดบบไ้คือคอเลยพี่นอ้องเอาวางไว้นี่แหละมามาเซบเซมกันพี่น้องไอ้อืมวนี้สิลองกินของแพงๆเซบเซฟบึงจับมือพี่นอ้องมามาคำแดกแฮหมนัน ต้มยำปลาแซลมอนหวานก้อทาคลักเนาะต้มไส้เคียนอ,อันนี้นาาทองชุดจอดเป็นกลางแหลกพี่น้อยที่กินปลาแซลมอนเนี่ย แซ่บอยู่แซ่บอยู่หน้อยขอโทาเป็นขอกินเป็นซอสแซ่บเลยนะเป็นครั้งแรกโอ้สุด่อยเธอหนาจะลองกินซดสบ้างพี่หน้องน่วันวันวันมันแซ่แบปะแซ่บปะ เคยกินเยอเถอะครับนูคับูบบบมาแล้วมาแล้วสับจเมกันเพื่อนมันแต่ยังเดียวแล้ะเจ้ากับบมี แซ่บเนาะสุพอร์ด้อมันแพงว่ามันแซ่บนี่เองเป็นเขาขายจปนปากากิน หอมขิงต้มใส่ขิงหนูหอมขนาดหอมเป็นหอมปลาสมอนเนี่ยเป็นครั้งแรกอดีดรอเลยพี่น้องบุเคยกิน โอ้แซบแับ <c oughs> แตเดินทางเห็นี้ร้อเขาขายอากาศมันหนึก็ห้อนคักหน่อยอ้าว ขนาดหัวมันแซบซ้ำนี่กินเนื้อจุบะปลาทนสุบกชุดงอนบุบ่อกาหา้าหวมันไปกลางหลายเน้ง อ้ยฟังนิ่งนะทิมกระดูโอ้้ม่างหวนก่อนพี่หน่อยไหนเนื้อเน,นเน้นเลยเนี่นตะเนื้อเอ้าขับนะหวานนุ่นแน่นหวานสุดยอด อ๋มือรูปเอาพี่หนอยกินคนเดียวอกระดูกอัน sạch cháy đi. <laughs> Này, Ní, ngừa nên nên lên. ตาตามชุดยอดเลยกว่ามันแ่บบุปปาบุติงแ่บครับ ของแพงของหาย,ยากต้องกินให้เบิดพี่น้องเอยเสียดายมันอื ทำตัวถ่ายไปนะอ้ <c oughs> อาวพี่น้องแต่เราพี่น่กับซ้ำนี่แหละอิ่น้นซ้ำร้านโอ้ไซปลายพี่หน่อยต้มหัวปลาแชลมอนนี่โอ้สุดยอดบ่เคยกินเป็นครั้งแรกพี่น้องยเคยกินติดใจเลย เอาสำหรับคลิปนี้ของสั้นมีอะไรพี่น้องเอ้ถ้าผู้ใดมั่คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดซับสไครป์กดติดตามเพื่อเป็นกำใจเด้อสิ่งที่สําคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อบให้พลาดคลิปใหม่เนาะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ซสั้นมีแหละเดี๋ยวพอกันไปคลิปหน้าสบายดี